อ๋อ
โอเคสวัสดีครับเตาน้ำส้มควันไม้ญี่ปุ่นครับผมมันแก้วครับอิจิบังวรุฮิโตะประจำปี 2555 ครับ
อ่า
ไทโนะเคนยูเซณบ้านโยโกโมริซัง จังหวัดนากาโนะครับ ยะอะไรยะ จิโฮมาจิครับมินามิซากุกันนากาโนะเค็งครับ สุดยอดครับรหัสไปรษณีย์ครับ3840704ครับสนใจครับอยากได้ตัวครับไปทำงานครับ สุดๆครับฮาครับมันลุยมึนสุดยอดครับ
จิบังทำไม
อิจิบังดาเมครับประจำรุ่น30ครับรุ่นเฮียขึ้นหัวครับ
อ๋อจะ
จากพี่เอ็มครับ
ฮะ เดี๋ยวตอนนี้บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อครับผมคุณมันแกว
ผมจะไปตัดไม้ครับ
ช่วยพาไปดูงานหน่อยครับ งานวันนี้
ไปทำงานครับบรรลุครับภาษาญี่ปุ่น
นี่ที่เห็นนี้คืออะไรครับคุณมันแกวเดี๋ยวช่วยอธิบายเพื่อนๆนิดนึงครับ
อ๋อเป็นไม้ครับ
อ่าฮะ
ไม้ที่ ต้องนำเข้าเตาน้ำส้มควันไม้ครับ
ครับ
ไม้จะแบ่งเป็น2ชนิดครับอันนี้
นี่เอาความรู้หน่อยครับความรู้หน่อยครับ
ใช้ใส่สวนครับอันนี้ใช้ในครอบครัวครับเป็นถ่านใช้ในครอบครัว
ครับผม
อันนี้ใช้ลงอพอลโลครับอาบน้ำครับ
อ่า
ถ้าลงกับสาวญี่ปุ่นจะสุดยอดมากเลยครับ
present หน่อยครับแล้วเล็กๆนี่ครับทำอะไรครับ ไซส์เล็กนี่ฮะไซส์เล็กนี่
เล็กๆนี้เอาไปก่อไฟกับ น้ำส้มควันไม้ครับของญี่ปุ่นครับโมคุซาคุครับ
ครับผม
นี่ครับเพื่อนผมมาครับช่วยสับไม้สบายขึ้นเยอะครับฝาชินครับ
อุปกรณ์ไหนโชว์อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะ
นี่ครับขวานครับญี่ปุ่นครับไม่รู้ว่าอะไรครับผมรู้แต่ภาษาไทยครับขวานอย่างเดียว ขวานครับ
อันนี้อะไร
ขวานครับ ขวานปอนครับ
ค้อน โอเค
ไม้ตีหัวตัวเองโง่เหลือเกินนั่นดี
อุปกรณ์
นี่ครับ ตะขอครับไม้เกี่ยวไม้ครับ
ภาษาญี่ปุ่นนี่คือไม่รู้เลยใช่ไหมว่ากันเถอะ
ไม่รู้ครับไม่รู้อะไรสักอย่าง
ไอเหล็กสกัดอะเหล็กสกัดอะ ไม่โชว์เหล็กสกัดเลย
นี่ครับเหล็กสกัดครับ นี่ครับมีดญี่ปุ่นครับคมมากๆครับ โอ้โหคมจริงๆครับเห็นน้อยๆอย่างนี้คมเหลือเกิน
โชว์หน่อย
ครับ
ต่อไป
นี่ครับเครื่องจักรครับ
นี่เครื่องทำอะไรครับผม
ผ่าไม้ครับระบบไฮดรอลิกครับสุดยอดครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย สตาร์ทหน่อยสตาร์ทหน่อย
เราจะทำงานกันแล้วครับบ่ายโมงแล้วครับ
บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วเวลางานละ
ได้เวลาทำงานครับ บ่ายโมงแล้วครับ แต่ทุกวันผม ไม่โหวันนี้ไม่แดงครับ
<laughs> ไม่มาวะ เฮ้ยแกวมันโอเควะวะ
โอเคครับ
เฮ้ย
ตอนนี้สงสัยมันจะเหมือน
เฮ้ย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
อะไรดี น้ำมันมีหรือเปล่าครับ
เฮ้ยน้ำมันหมดเปล่า
อะไรวะ ไม่ครับเปิดสวิตช์ครับ
สวิก <laughs> กูว่าแล้วอิจิบังดำเลย
ผมลืมเปิดสวิตช์ครับ
โชกโชกโชก โอเคต่อไปทำไงครับคุณแก้ว
โอเคครับกลับมาแล้วครับผม
เอาอีกสั้นเอาอีกสั้นเอาอีกสั้น
ยอดครับ เรียบร้อยครับ
กล่าวสวัสดีผู้ชมหน่อยสวัสดีผู้ชมหน่อยจบรายการหน่อยวันนี้
สวัสดีครับผมสู้ๆครับเพื่อนเพื่อนทุกคนครับเจอกันที่โตเกียวครับ
<laughs> ครับผม